เลย
พูดเลยว่า
พูดว่า
วันนี้จัดเต็มนะครับเพื่อชาวเซ็นทรัล พระราม 9 นะครับเพราะว่าน่ารักมากๆจริงๆครับผม
แอบเห็นน่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าว พ่อครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่มาไม่เคยบอกเลยนะฮะ
คะ
นี่มาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะฮะ
นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะก็เลยสวัสดีไปด้านบนเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับนะฮะครับผม แม่นะฮะงานครอบครัวก็มานะฮะ
อันนี้งานครอบครัวเลยใช่บรรยากาศของ S&P
ถูกต้องวันนี้บรรยากาศใกล้ชิดนะครับอบอุ่นมากนะฮะก็
ใช่ค่ะ
ขออวยพรแล้วกันนะครับอยากจะขออวยพรนะครับพี่ๆ S&P ทุกคนแล้วกันครบรอบ
ได้เลยค่ะ
41 ปีนะครับก็ขออวยพรไปถึงพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าพี่ๆที่ทำงานอยู่ใน S&P นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีกำลังใจในการทำงานนะครับปีที่เราจะมาถึงเนี่ยเป็นปีที่ดีมากๆยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดียิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
happy ทุกคนแล้วกันนะครับ
ว้าวน่ารักสุดๆเลยถ้าอย่างนั้นอวยพรแฟนเพลงสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็คงได้เจอกันเรื่อยๆนะครับสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็ขอให้ปีใหม่ที่เราจะมาถึงเนี่ยเป็นปีใหม่ที่ดีมากๆใครวางแผนไปเที่ยวนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าเที่ยวเพลินเพราะว่าจะได้กลับมาทำงานได้แบบว่าแข็งแรงเต็มที่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผม
และสุดท้ายเลยฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ก็ฝากละครด้วยแล้วกันนะครับใครดูแล้วนะครับเรื่องฝันเฟื่องขอเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ย
เรตติ้งกระฉูดอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับฝันเฟื่องนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดูนะจ๊ะก็ดูได้นะครับวันจันทร์อังคารนะครับ
ค่ะ
สองทุ่ม 15 ทางช่องวันนะครับช่อง 31 หรือว่า 41 นะครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะก็เสียงกรี๊ดมาอีกทีหนึ่งขอบคุณด้วยค่ะคุณ Kangsom ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ ว้าว